ข้างหลังข้างหลังไหวไหมข้างหลัง ดูทุ่งเลย ว้าว โอ้โห บอกว่า สุดยอดของวิวเลยอ่ะ
วินาที
<laughs>
หน้าซีด
ทุกซ้ำอ่ะต้องมีมึง นั่งเศร้าแหบๆอยู่ เขาเรียกอะไรผาแย้มน้อยป่ะครับ
หาเงิน
สวยมากเนี่ยเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตยอดดอยกิ่วแม่ปานธรรมชาติธรรมชาติสวยมากเลยต้นไม้แถวเนี้ยต้นใหญ่ๆ เป็นตะไคร่น้ำเกาะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้ว แล้วก็พอเรามาถึงจุดชมวิวนะ กับตอนเดินสันเขาอ่ะ โอ้โหบรรยากาศโคตรกูดเลยสวยงามมาก สวัสดีครับสวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่ ดอยอินทนนท์นะครับ วันนี้อากาศดีมาก 9 องศา 8 องศาเราจะพา ท่านผู้ชมเนี่ยไป เดินศึกษาธรรมชาติคือกิ่วแม่ปานนะครับจะสวยงามขนาดไหน อย่าลืมกดติดตามก่อนนะ เดี๋ยวพาไปครับผม อ้าว
โอ้
นี่เราเดินเข้ามา
น่าเวอร์
เราจะไป ดูสิ
อะไร
ทำไมมัน6 องศาปะ
ไม่ขึ้นเลยเนี่ย
กิ่วแม่ปานอยู่ที่6 องศา ที่พูดไปเมื่อกี้พูดผิดนะดูจากโทรศัพท์มันขึ้น9 องศา
ขี้เกียจ
ดูนักท่องเที่ยวเยอะมาก ผู้คนเยอะมากขนาดวันธรรมดานะเนี่ย ดูผู้คน โอ้โห
เราต้องจ้างคนไปด้วยไหม
ใช่
ถ้าคนเขาพอเหรอ
เราต้องจ้างไกด์ด้วยก็คนเดียวดิ
มีเสลี่ยงไหม
มึงจะฉี่เลียง
ที่เกียจเดิน แบกไปดิ
บัตรคิวเรา
ที่บ้านก็มี
43
43
เรียกออกวันนี้แหละ
ไม่แกบอก43ดูข้างหลังก่อน
Number 4 43 ไปแดกข้าวต้มรอดีกว่า เขาเพิ่งเรียกไปคิวเท่าไหร่นะ18ฮะ เท่าไหร่นะ
เพิ่ง18 19
เพิ่ง 18 19เอาพอดีเราซดโจ๊กเสร็จพอดีเรากลับมา
เอา มีหมูบ่
มีสร้าง
มีไข่เยี่ยวม้าไหมอ่ะ
มายืนจินบรรยากาศ
หมดนี้
ไม่มีหรอกโจ๊กบ้านป้ามึงใส่ไข่เยี่ยวมะ <laughs> มีเหรอ
เอาไข่
มีแต่ไข่คนเอาไหม
เอาไข่นี่แหละ
เอาไหมไข่คน กวางน้อยค่ะ
หวานน้อย
กวางน้อยมากินโจ๊ก อันนี้เป็นอะไรเนี่ยผีน้อยค่ะ
ดูดิ ดูมืออ่ะ ไม่รู้ว่าหนาวไม่หนาวอ่ะ
โจ๊กนี้เย็นไปเลย
จนแล่เลย มือแล่เลยเนี่ย
ใช่โจ๊กนี้อุ่นนะ บ่ฮ้อน
6 องศาน่ะ
6 องศา
อืม
ดูกวางน้อยค่ะ
แซ่บแซ่บ
กวางน้อยกำลังกินโจ๊กนะคะ ทำไมไม่กินหญ้าล่ะคะ
ไม่กิน เพราะว่ากินมาเยอะแล้วหรอ มันหวาน
โอ้ยหญ้าหวาน
เออเจ้าหวาน
แย่แก่มันหวาน
หญ้าหวานนะจ๊ะ
ดูน้องนะ นี่ น้องเขาจะไปเดิน 500 เมตรแรกจอดนั่งพัก
ไม้อยู่ข้างบน
อาเรสโก
จ่ายเงินตอนลงมาเหรอครับผม หรือยังไง
ค่ะ ค่ะน้องก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เอามาได้เลย
อ๋อ หยิบได้คนละไม้
นี่แหละนาๆนี่ หยิบไม้คนละไม้ คนละบ้อง
นี่นะ
น้องเลยอ่ะ
ไป
ไป
ไม่ครับที่เย็น
<laughs>
พี่ชื่อปลาเนียนะคะ
ครับผม
เส้นทางทั้งหมดมี 3 กิโลกับ2
พี่ปานีนะฮะ
โลเมตรเนาะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ
2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ มี4-5 จุดเนาะทั้งหมดรอบนะ
ครับผม
คือเดินมากลับ
อะไรนะ
2 ชั่วโมง
ไปกลับประมาณ2 ชั่วโมง
ค่ะไปกลับมาชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
ถ้าจะมาเราไม่ไปอยู่ช่วงเรียนกับพาเดินได้ชั่วโมงกว่า
พี่ปานีก็จะพา ไปชม ธรรมชาติศึกษาธรรมชาตินะครับ เพื่อนร่วมทางเรา เยอะมาก อากาศเย็น
สวัสดีค่ะ ที่รู้ข้างในองศามีชุดดูออก
7 องศา6 องศา
องศาเหรอ
เริ่มตึงขาแล้วอ่ะ <laughs> มันมีแบบ กลับทางเดิมกับกลับทางใหม่ใช่ไหมครับ
จากทางเดินประมาณเขาไม่ไปต่อเขากับทางเดินค่ะ เขาไปถึงอยู่ช่วงเวียเองอยู่ที่ไปกิโลหนึ่งค่ะเขาก็กลับทางเดิน
อ๋อ อ๋อ
ถ้าเขาไม่ไปต่อค่ะ ถ้าเราไปต่อเดินรูปวงกลม
ครับ
ค่ะจะเอามา
อยากไปแบบนั้น
เมื่อกี้เขาเอาตรงนั้นแหละรูปวงกลมนั่นแหละ
อ๋อ
วันนี้เมื่อกี้เขากลับว่าเขามาถึงที่กิโลเดียวเอง
อ๋อ
ที่ไปเองเขาก็กลับทางเดิน เข้าไปไม่ไหวแล้วบางครั้งเวลาไม่พอด้วยเป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
เวลาเราพอเราไหวขึ้นรูปวงกลมแล้วค่ะ
โอ้โห
เดินรูปวงกลมเลย
สวยงามมากเลย ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
สองที่สองนะคะ
เสียงน้ำตกอ่ะ กูอยู่บ้านดีๆก็ดีอยู่แล้ว ข้างหลังข้างหลังไหวไหมข้างหลัง
สองค่ะ สองเนาะ มาสองล่าสุดเลย
อ๋อ
พี่ถ่ายไหม เพราะอะไร
พักก่อนนะ น้ำตกลานเสด็จจุดที่2ว้าว สวยมากสวยมากครับ นี่แหละคือธรรมชาติธรรมชาตินะ ไป เราพักแค่นี้พอ เราเดินต่อ
ไม่มีใครเขาพักดู
ไม่มีเลยเขาพาก็ไปนู่นแล้ว
เชิญค่ะคุณฟาง
เดินจ้ะเดิน ไปเลย
ฟังหน่อย
เขาก็พักถ่ายรูปไง
ไม่มีใครเขาพักเลยค่ะ ไกด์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 
ให้ไกด์ไปก่อนให้ไกด์ไปก่อนสิ
ไปได้
ฟิตจัง
ไม่
เอ้า เราไม่เหนื่อยฮะ นี่คือลำธาร
ใหญ่มาก
นี่คือป่าต้นน้ำที่เขาบอก
นี่นะคะ ค่อยๆปล่อยค่อยๆ สูดหายใจแบบ จะเอาลึกๆสูดหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยปล่อยออกทางปาก
เราเพิ่งมาแค่ เท่าไหร่500 เมตรเองนะ
นะคะ
<laughs> ไหวเปล่าไหวเปล่า
ไหว
<laughs>
แค่นั่งพักเฉย
เออ
ชิงทางครับรู้ทางวิ่งเร็ว
ๆอาจจะช้าหน่อย
ไปเลยครับผม เซอร์มีแห้งก่อน <laughs>
ไม่เรานั่งดูต้นไม้
อากาศเริ่มอบอุ่นแล้วขึ้นมาแล้วครับ
ไม่เริ่มแหละ
<laughs> หน้าขาก็เริ่มตึงแล้ว แต่เราก็ยังสู้ไหวนะ เพื่อนร่วมสมาชิกคนหนึ่ง เราวิ่งกลับไปเข้าห้องน้ำ
มันวิ่งกัน
<laughs> สมาชิกแก๊สเรา
นอนอยู่ห้องอะไร
เครื่องยนต์ดับนะฮะ คุ้มค่าเหนื่อยนะเนี่ย คุ้มค่าเหนื่อยนะ ดูทุ่งเลย ว้าว สวยงามมาก ทุ่งหญ้ากึ่งอัพไฟ
เดี๋ยวเราจะได้หาเบียร์
คนเยอะเลยครับ
เนี่ยไปไม่ถึง
อ๋อ มีที่สวยกว่านี้ใช่ไหมครับ
มีเจอข้างบนตัดไปเลย
อ๋อ
แค่นี้อยู่ที่เจเอ็นที่เป็นข้างบน
ขนาดแดดออกยังสวย
นี่มาครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับ
ที่เป็นข้างบน
มาครั้งแรก ดูน้องยังเดินมาได้เลย อ้าวจุดชมวิวแล้วครับ
อ่า
โอ้โหสวยงามมาก ในที่สุดเขาก็เดินมาถึงจนได้นะครับ
ทางตรงนี้กับทางตรงนี้ไหนมันใกล้กว่ากัน
<laughs>
ฮะ
ทางกลับอ่ะ
ทางนี้ใกล้กว่า
อันนี้ใกล้กว่า
ทางกลับ
ทางนี้ทางกาใกล้กว่าทางนี้ไม่ใกล้ทางนี้ไกล
อ๋อทางกลับใกล้กว่า
ทางกลับคือลงหรือขึ้น
ลง
ถ้าการลงอย่างเดียว
ไม่
อ๋อ
ทางกลับใกล้กว่า
ถ้าใกล้กว่าถ้าไปต่อนะกิโลที่3ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงนมไม่ไหว
อ๋อ ทางกลับนี่ใกล้กว่า
อ๋อ
แน่นอน พี่เชื่อได้ไม่ไหวแน่นอน
บอมันเป็นอย่างหัวใจเต้น
นั่นนะ
นี่ครับผม กุหลาบพันปี เขาบอกว่าเป็นกุหลาบพันปี วิวสวยมากเลยคุ้มค่าเหนื่อยนะ เดี๋ยวเรารอไอ้ฟิล์มนะ ไอ้ฟิล์มกำลังวิ่งมา
วิ่งมา
<laughs> สำหรับใครที่อยากจะมาเดินนะ ต้องวอร์มร่างกายดีๆ
ความดันเบาหวาน
<laughs> แต่ก็คุ้มค่าเหนื่อยนะ ขนาดคนปกติเนี่ยหัวใจเต้นยังเต้น100เลย อีแก๊ส150 <laughs> หัวใจเต้นอันนี้90
มานั่งพักอยู่
เป็นไงครับ ก่อนจะมาถึงได้
สบายมาก
โอ้สบายมากเดี๋ยวกูจะย้อนภาพมึงไปตอนที่มึงนั่งนะ เออ
ก็นั่งพักทุกวินาที
น่าซี
ทุกซ้ำอ่ะต้องมีมึง นั่งเศร้าแหบๆอยู่
ขาลงแป๊บเดียว ภูชี้ฟ้ายังไม่เท่านี้เลย
จุดนี้คือจุดสูงสุดของ แม่ปาน
หิว
เสียงอะไร เสียงนก
เสียงนกเสียงนก
เสียงนกกินแล้วยัง
เกี้ยวนี่เด้นี่ในพุ่ม
อยู่ใกล้ๆตัวนี้
นี่เด้อยู่ทางหลังนี่
นกอะไรวะ นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วก็ได้ก็ได้ก็ได้
นกกิวิว
นกกิ่วริ้ว
ฟังจากเสียงก็รู้แล้ว
ก็เลยเป็นแม่กิ่ว
กริ้วกริ้ว หนักเนาะ เดี๋ยวพากันไปขี่มา เป็นไง
โคตรเหนื่อย
<laughs> ใจออกแล้ว
ตอนนี้
ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อ
สู้
ไป
น้ำนะอย่าลืม
ไปอย่าลืมก็โทรมา
จิบน้ำด้วยค่อยว่ากัน
โอ้ยเดินสบายเดินลง เอ้า สู้ไหมสู้ไหม สู้ไหม
ได้พี่
โอ้โห บอกว่า สุดยอดของวิวเลยอ่ะที่สุดของที่สุดแหละ มีหินตั้งด้วยอ่ะนั่นน่ะ หินตั้งเลยอ่ะ เขาเรียกอะไรผาแง่มน้อยป่ะครับ
หาเงิน
สวยมาก ผาแง่มน้อย
อันนี้กัน
มันเป็นง่าม
อ๋อเป็นงาม
เป็นง่าม
แง่มหมายถึงงาม
แง่มแง่มง่าม
อ๋อ
งามแง่ม
คนเหนือเขาจะเรียกแง่ม
งาม ถ้าเรากินแง่ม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  กินแง่มแง่ม
ถึงแล้วที่นี่กิ่วแม่ปานนะครับ เป็นทัศนียภาพสองข้างทางแนวสันเขา
เหลือ1 กิโลกว่าอยู่
เดี๋ยวอีก 1กิโลกว่านะครับ
เราเดินได้กิโลที่สองเอง
เราสู้ต่อไป
ได้กิโลที่สองเอง1 กิโล 200 เมตร อันนี้กิโล
สวยมากเลย เนี่ยเนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตพิชิตยอดดอยกิ่วแม่ปาน ตรงนี้คือกิ่วแม่ปาน
ยอดดอยข้างบนนู้น
อ๋อครับ
ไป5 กิโลอยู่ลูก แล้วไป5 กิโล
สวยมากเลย ธรรมชาติอันสวยงาม เดินไปสองข้างทางก็ชมวิว หลักล้านได้เลย ถึงแม้ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม
ไป
อ๋อ
มันเป็นแล้วค่ะ
มีสองทางไปทางนี้นะครับ
ค่ะทางนี้เลย
อ๋อทางนี้จะไป พระธาตุไปชมพระธาตุนะครับ
เราไปได้หมดเราแข็งแรงเราฟิต
เราไปได้หมด เหลือแต่ สมาชิกผู้แข็งแกร่ง อ่อนแอก็แพ้ไป
อีฟิล์มไง มันอยู่ข้างหลังมันจะตายแล้ว
ไปลงนู่นได้หาสององค์เลย
ตรงอ๋อ
ค่ะนี่หาองค์เดียวค่ะ
ชมวิวดอยพระธาตุ อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
ว้าวสวย
ไปข้างล่างนู้นเลยหาสององค์
Very nice very nice นี่นะ พระธาตุดอยสุเทพนะ
ไม่ใช่ดอยสุเทพ
เอ้ยบอกผิด <laughs> sorry พระธาตุดอยอินทนนท์
ไม่ต้องเสียแล้ว
จากหนาวๆมา เสื้อก็เริ่มจะถอดออกไปแล้วทีละตัวสองตัว
ได้นะที่หมอได้กระเป๋าเลย
เดินลงแล้ว ลงเขาแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว
มันเป็นแม่น้ำลำธาร
รู้สึกชื่นใจเลย
ไม่ใช่น้ำตก
อ๋อไม่ใช่น้ำตกครับ
อ่า คือเป็นแม่น้ำลำธาร
อ๋อลำธารต้นน้ำต้นน้ำ เสียงป่า ลองหยุดนิ่งแล้วหลับตาดูนะครับกลางป่าใหญ่จะมีเสียงใบไม้หล่นเสียงลมพัดเสียงกิ่งไม้หักนั่นบอกปั๊บก็หักหลด <laughs> เย็นมาก ทั้งเย็นทั้งร้อน ไปเราไปกันต่อครับ สู้ๆ ไป เราจะขึ้นอีกแล้วเพิ่งลงมาเมื่อกี้ขึ้นอีกแล้ว ต้นไม้สวยมาก อุดมสมบูรณ์มากเลยดูตะไคร่น้ำดิ แต่ทำไมมันเริ่มช้าลงช้าลง <laughs> ไอ้ข้างหลังไหวไหมข้างหลัง สู้ตาย สู้ตาย เดี๋ยวเราพักก่อนดีกว่า รู้สึกว่าหน้าขาตึง <laughs> โอ้ย พักจิบน้ำสักน้อย ไหวไหม
สบาย
สบาย
วิ่งขึ้นดอยสุเทพก็มาแล้ว นักวิ่ง
ไหวไหมนี่ไหวไหม
มาราธอน
<laughs> ไปลุยกันต่อครับ
เดี๋ยวดูกางเกงนี้นี่ มันเป็นนั่งอะไรมา
<laughs> นั่งเมื่อกี้ไง
สภาพ
ดูกันต่อ เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนป่าด้วยนะ เผาไหนก็ไม่รู้ <laughs> ชิวๆใช่ไหมสบาย ดูสิ สวยมากเลยต้นไม้แถวเนี้ยต้นใหญ่ เป็นตะไคร่น้ำเกาะ อุดมสมบูรณ์มาก สีสูงใหญ่แต่ล้มป่วย ไปสู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้หอบแดกแล้ว <laughs> ต้นไม้ใหญ่ล้ม อยู่ตามกาลเวลานะ ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะ เกิดแก่เก็บตายเป็นเรื่องของธรรมดา เราต้องอยู่กับธรรมชาติให้ได้ ธรรมชาติธรรมชาติ โอ้ สวยมาก สะพานไม้เก่า พังหมด เสียงน้ำ เย็นชื่นใจ น้ำน่าจะเย็นนะ เป็นตะเย็นหายเนาะ น้ำป่า
เข้าห้องน้ำโอ้ ที่ฉีดโคตรเย็นอ่ะ
<laughs> ฟองน้ำเย็นเลยดิ อ้าวทางไหนอ่ะ ห้ามเดยลัดห้ามโดนลัดโดยเด็ดขาด ทางไหนล่ะทางตัด ทางนี้แหละ ทางแปลนๆนี่แหละ ลงแล้ว ขึ้นลงขึ้นลง แต่ตอนลงอะไม่เหนื่อย ตอนลงอะลง
ตอนลงแบบปวดที่โคตรเหนื่อยเลย
<laughs> ตอนลงมาปวดขี้ดิ วิ่งไปวิ่งกลับ เส้นศึกษาธรรมชาติ ไปวิ่งไปเลย <laughs> เริ่มขาอ่อนแล้ว
คนป่ามาแล้วคนป่ามาแล้ว
มาแล้วเร็วเร็วเร็ว
คนป่ามาแล้ว
คนกินโคน
ตึงๆหน้าขาละ แต่ก็ยังไหวนะ
เหนื่อยอยู่
<laughs>
ครับ
รู้สึกว่า อุณหภูมิร่างกายมันร้อนขึ้น
ใช่ ต้องกินไอติม ไม่แตก
สตาร์ว่ากูไปกี่กิโลแล้ว
15เริ่มต้นที่จิตสำนึก เริ่มต้นที่จิตสำนึก
นั่งสมาธิ
<laughs> สภาพแต่ละบัก ต้นนี้ต้นใหญ่มากแล้ว ดูสิ โอ้ โหเสียงน้ำตกมาก โห สวยงาม ธรรมชาติวิวหลักล้าน ได้ยินเสียงธรรมชาติไหม หายเหนื่อยเลย แล้วเราก็ไปต่อ ใกล้ถึงแล้วอีก200 เมตร พี่เขาบอกกันนะ <laughs> อ้าว ถึงแล้ว ถึงแล้วครับพี่น้อง เหงื่อหอดแหกกันเลยทีเดียว ลงจากนี่แล้วก็ไปนวดต่อนะ
ว่าบอกเปล่า
เอาขึ้นเก็บที่เดิม ครั้งหนึ่งใครยังไม่มาก็ต้องมานะ หลอกให้มันมา
ผมไม่มาอยู่เลย
<laughs> มาแล้ว ถึงแล้ว อ้าวมาตอนไหนอ่ะ
คนเร็วอ่ะ
โอ้โหโคตรเร็ว
โอ้ย วิ่งมาวิ่งลัดดอย
โอ้โหเดี๋ยวกูย้อนภาพไปดู
ลงมาหรือเปล่า
เดินค่ะ
คืออะไรลัดดาชัยเรือน
เดี๋ยวเรา จะไปไหว้พระธาตุ
อ๋อ
ก่อนกลับนะครับ
กินมาทำไม
เรามาดูองศา
พันหนึ่งปะ
ตอนที่เรามาตอนเช้า
ตอนขึ้น6 องศา
6 องศาแต่ตอนนี้17 องศาแล้ว
ไม่ตอนขึ้นไปอ่ะตอน
ไม่คุ้มเอาพันหนึ่ง
7 โมง6 องศา
6 องศาใช่
ตอนนี้คือเวลา
ลัดดาชัย
ตอนนี้เวลา
10 โมงครึ่ง
10 โมงครึ่ง อุณหภูมิเป็น17 องศาแล้ว
พันหนึ่งก็รถหกล้ออันนี้มันรถ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุกันต่อครับ
คอก
อ้าวถึงแล้วนะครับ วิวพระธาตุเราจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันนะครับ สวยมากเลย เมื่อกี้เราขับรถเข้าไปเขาไม่ให้เขานะครับเขาให้มาขึ้นรถ
ไอ้ฟิล์มตอน พี่
โดยสารที่นี่ที่ลานจอด อ่ะ เดินมาขึ้นรถเดี๋ยวเราไปถามก่อนว่าจำยังไง
จ่ายเงินก่อน
อ๋อเงินสดออรี่
Cash only
Five people.
1 2 3 5 คนครับผม
Five.
โอ้ยไม่ต้องไปพูด
Five person.
เออ
คนไทยเหมือนครับผม
โอ้ใช่ เดี๋ยวมึงดูลาวสี่ค่ะ อีดอก
ลาวเลยก็คนไทยหมดเนี่ย
มีลาวด้วยเหรอ เอาลาว
ก็มึงก็พูดอีสานน่ะ
ไม่มี เบิ่งบัวประชาชน
ใช่ครับผม
ครับผม
500
220 250
5 คน 500น้องก็หลงแล้ว500
เราจะได้บัตร ผู้ใหญ่50เข้าชมพระธาตุ
หน้าตาแดดดิ
มาขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราขี่รถไป
เออ บอกอยู่ว่า100ฝรั่งมา
ขึ้นพระธาตุ
ไข่
ใช่
ไข่
ยังดีอยู่มีบันไดเลื่อนด้วยนะ เดินจากกิ่วแม่ปานมาขาลอยแล้ว
แต่ขากลับก็ลงบันได ก็ดีอยู่ แจกไพ่
โอ้วิวสวยอยู่
ได้อยู่
ขึ้นอีกแล้ว <laughs> โอเคนี่จิ๊บจิ๊บกิ่วแม่ปานก็เดินมาชิวสบาย ขาเริ่มย้อยแล้ว
ขาเริ่มพันกันแล้ว ก้าวไม่ออกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราพาไปชมมุมนู้นกัน ต้องถวายบังคมเคารพด้วยนะครับ สนมังกร
ก็ตรงนั้นที่เราเดินนี่ตรงนั้นอ่ะ
ตรงนั้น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 
โหโคตรไกลเลยนะ ดูนะทางเราเดินตรงนั้น
ตรงข้ามไปคืออะไร พม่า
แก
ไหน
เมื่อกี้ที่พวกฉันเดินลงมาตรงนี้แหละ
แล้วเห็นตรงนี้เหรอ
ผาตรง ใช่ผา
ใช่นี่ตรงนั้นน่ะจะเป็นจุดยืนชมมาฝั่งนี้
ใช่
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับกับบรรยากาศ ที่ดอยอินทนนท์สวยมากมาตั้งแต่เช้ามืดมาถึงนี่ประมาณ7 โมง จากเชียงใหม่มาประมาณ2 ชั่วโมง กว่าจะมาถึงนี่นะครับ ตื่นตั้งแต่ตี 4ออกมาตี 5กว่าจะมาถึง พิชิตเดินกิ่วแม่ปาน กับบรรยากาศสวยงามสองข้างทาง แต่ก็ มีทั้งเหนื่อย แล้วก็พอเรามาถึงจุดชมวิวนะ กับตอนเดินสันเขาอ่ะ โอ้โหบรรยากาศโคตรกูดเลยสวยงามมาก สำหรับที่ใครที่จะมาดอยอินทนนท์นะ กิ่วแม่ปานเขาจะเปิดในช่วงวันที่1พฤศจิกาถึง30 พฤษภาคม จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ แล้วก็ ทุ่งหญ้าตามแนวสันเขาสำหรับคลิปนี้กับผมขอลากับ เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ ลาที่ ยอดพระธาตุ ดอยอินทนนท์นะครับผม สวัสดีครับ